ทางนี้ลุ่มคักลุ่มแน่กันครับ เวียดเขามาลุ่มขนาดเลยคุณ โอ้คักแห้งเนาะทางคุณ ต่อรองกันดูเดือดครับ เต็มอันยาเลย อ๋อ เวียดมาลายครับนั่นนี่ พ่นพิษเรียบร้อยแล้ว
ยืนเบิ่งเขาอย่างนี้
โอ้พ่นพิษเรียบร้อยตัวนี้ เจ้าบาทละครับเพิ่นว่า 33พ่นสีเรียบร้อยล่อไปต่างประเทศ ไปเวียด ไปเวียดพอดีพายุออกแล้วละ สบายละผู้ซื้อผู้ขายบัดนี้พายุนี้แล้ว 33
ซอยกันที่ว่า มึงสบายใจมึงแล้วเนาะ
<laughs> สบายใจผู้ซื้อบ่ <coughs> รูปรอเอาขายแล้วซื้อแล้ว 33,000 สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง มาตลาดงัวตลาดควาย ป้องกันเชื้อโรค ป้องกันขี้ตม ขี้โคลน ขี้งัว ขี้ควาย เยี่ยวงัว เยี่ยวควาย นี่ รองเท้าบูท เกือบ 100% ต้องใส่ ถ้าบ่ใส่เป็นหยัง บ่เป็นตาย่าง
แม่นครับ เละ
มันเละก็ป้องกันขี้งัวขี้ควายเนาะ ป้องกันเชื้อโรค ควายสิเหยียบเล็บพร้อม <laughs> อ้าว มันหมานน้อง มาแล้วครับพี่น้อง สำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ วารินชำราบ อุบลราชธานีครับ วันอาทิตย์ที่ 9 ครับ พฤศจิกายนครับ พ.ศ. 2568 ครับ นัดนี้สนามแตกอีกมื้อหนึ่งครับ ควายเนื้อ ควายเลี้ยง เข้าหลายครับ ควายผู้ใหญ่ๆ นี่ครับ ควายเลี้ยง ก็คอยเลือกคอยพิจารณาเด้อพี่น้อง ควายโครงนะครับผม ราคาก็ถือว่า ไปแนวทางที่ดีขึ้นอยู่ครับ โดยรวมเด้อพี่น้อง โดยรวม ราคาก็ขยับตามเนื้อผ้าละ จักสิว่าจังไดล่ะ ตัวจ่อยก็ถืก ตัวอ้วนก็แพง ก็ถือว่าราคาดีนะครับ เอ้า สำรวจอัปเดตราคาควายครับ ไปพร้อมๆ กันเลยครับพี่น้อง ไปครับ
ไปทางใต้ครับ
ขายเรียบร้อย
ขายแล้ว
เจ้าบาทครับ
55,000
อ้าว ของเขาก็บอกมาขายหรอพ่อ กระล่องกระแลง <laughs> 55,000 พระเจ้าช่วย โอ้ พ่อใหญ่เราใจห่อนแฮง ขายทันทีแล้วปะ ท่วมหัวผู้นั้นเลย เห็นบ่ แนมบ่เห็นเลย แนมบ่เห็นเสี่ยนัดเลยครับทางพุ่น ท่วมหัว โอ้ พ่นสีเรียบร้อยครับ บ่เห็นฮอดผู้อันพ่นสี โอ้ เห็นแล้วว่าพ่นสี ขอแหน่ ค่ากับข้าวแหน่ เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ย จักสิว่าจังไหนบัดนี้ เอ้าเพิ่นว่ามันบ่อันนี้เต็มบันไดเพิ่นว่า คักอยู่ดอก55คะแนน เบิ่งดากยังไงเนี่ยนี่ครับ ขายเรียบร้อยแค่บาทครับ
76,000
สองตัวบ่
แม่นครับ
ตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวที่สอง 76,500ได้สองตัวอ้วนๆนะครับต้องอ้วนๆนะพี่น้องส่วนสูงก็ประมาณ140กว่าอยู่ สองตัวอ้วนๆ76,500เวียดเวียดเวียด ถ้าอายุออกแล้วเวียดสนุกเลือกว่านี่ นี่ครับ อ้วนๆพี่ๆเนี่ยนี่โอ้ คักๆนี่ครับ40 41คนนะนี่ครับ มันอยู่ย้อนแสงจังหน่อย
เวียดยังว่าบ่ได้เมื่อยได้มาเอาอยู่บ่อนนี่ไปหารอน้ำบ้านเมื่อยแต่เลย
<laughs> เราตากแดดฮ้อนสิตาย สองตัว76,500เบิ่งเอื่อยกับน้องครับ รุ่นนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ยมาเบิ่งกันนะครับเบิ่งท้าย ตัวใหญ่นี่บ่าครับ
ว่าครับ
32ผสมแล้ว จักมือล่ะ
2 เดือน
ได้2 เดือนกว่านี่ครับแม่บักใหญ่กัน130
104
38อยู่อ้าว38ถึง140เนาะ นี่ครับแม่นี่เปิดไว้32 32,000สมแล้ว2 เดือนผสมตัวจริง นี่ครับผสมตัวจริงมาแล้ว ค่าเบิ่งราคาอันล่าสุดเด้อพี่น้องนี่ครับ ไปแล้วเด็กหน่อย ตัวนี้บ่เกี่ยวไปหาแม่ตัวแม่ <laughs> ตัวหน่อยเดี๋ยวจะบาท
ค่าเนื้อนะครับ20,000
25,000ตีราคาเนื้อเลย ราคาเนื้อครับมื้อนี้ควายเขาหลายโอ้ สุนมหมุนจังหน่อย <coughs> ยอดเสียงก็มี ไป นี่ครับตัวนี้เป็นแม่สาวหน่อย ตั้งไว้20,000เบิ่งถ่ายเบิ่งดาก นี่แหละบรรยากาศตลาด นี่ครับ เบอร์โทรไว้น้องเบอร์โทร
093
093
320
320
9716
9716
ตะการครับ
ตาการ โอ้เนี่ย เด็กหน่อยทางไหนล่ะคือห้องเก่งเด้ เด็กหน่อยฝรั่งพร้อมตัวนี้
เล็กน้อยฝรั่งครับปี4 เดือน
โอ้ฟันน้ำนม
ลูกเบิ้มนะเนี่ยแม่รอน
ลูกเบิ่มแม่รอน
สายเลือดแม่แห้งครับ
แต่ว่าเขา
เขา
ยังกลมๆอยู่
เป็นทุ่งใด
นี่ครับเขาแบบงามเลยตัวนี้ เขายังน้อยๆอยู่กลมๆปี4 เดือน
ครับ
ส่วนสูง
ประมาณ130นี่แหละ
130
ใช่ป่าวะซูซี
วัยรุ่นฟันน้ำนม ไผหาอนาคตพอพันอยู่คนว่าเปิดราคาไว้
32,000
คือเปิดน้อยแท้บัดนี้
เปิดได้ไหม
32,000
ตั้งแต่ขายไว้
เอาแบบจ่อๆเลยต่อกันจักพันสองพันนี่นะเพิ่นว่าต่อเอา เปิดไป32คะแนน อ้วนดี แม่เขาเป็นตัวเผือก เป็นลูกเบิ่มพันล้าน บ่ <coughs> แต่ว่าเป็นแม่เผือก ฟันน้ำนมเอิ้นหาแม่อยู่ตอนนี้ เอิ้นหาแม่ให้ยังมาละ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ เมืองหน้าตา นี่ครับ
ออกจากแม่สดๆร้อนๆ
แยกออกจากแม่มาสดๆหอนเลยปีกว่าๆครับควาย ตัวนี้งามดีอยู่เด้อพี่น้องใครอยากได้ควายเผือกไปเลี้ยง รอดีงามดี
ไปสูง
สนเข้าก็ใส่ได้อยู่ ฝีมือพอใส่ได้อยู่โอเคอยู่ กำลังร้องเพลงเว้ย <laughs> ห้องดังดี 32,000 บาทครับโดยรวมงามดีอยู่ <coughs> ดากก็เต็มเนี่ย ปีกว่าๆ เอ้าถือใจก็จังโทรมาละเบอร์ไหนครับ
093
093
329
329
3601
3601
หอยไว้เน็ตการครับ
เนี่ยรูปล้อเท่านี้ละ
หักแพงแบ่งปัน
โอเคแน่ห้องเพลงดีขนาดเลย กันหาชาลี
ขายงัว SN ยังสองตัว
ได้แล้วยาบาทละพ่อ
นำงัวส่งต่อแกนะเว้ย
3,500
ได้ละ 3,000
ผู้ขายงัว SN
ควายงามควายงาม ได้ละ3,000ซื้อขายหรือเปล่าครับนี่ ยังอยู่นะครับผม
ผู้ขายงัวกับ SN
กำลังพิจารณาอยู่ไล่ละ3,000ห่วยฟังมาผิดตัวนี้
เอางัวมาส่งต่อแกพร้อมหนังสือซื้อขายรับเงิน
รุ่นนี่ รุ่นพิมพ์นิยมตัวนี้ สามตัวบ่พอหมื่น ตัวแม่ ตัวนี้กับตัวแม่กันบ่ครับ
แม่กันแม่กัน
แม่คือกัน ส่วนสูงก็สิประมาณตัวละ80เซนนี่ละ นี่ครับรุ่นนี้เด้อพี่น้องกำลังชมกันอยู่ กำลังเลือกกำลังพิจารณากันอยู่ตอนนี้
ท่านที่เป็นซุปเปอร์รถปิกอัพทะเบียน
<laughs> ห้องไว้ตัวละ
6060 ศรีเกตครับ
3,000ต่อรองในเบิดมือบ่ครับ
ยับรถท่านนะครับ ท่านที่เป็นโชเฟอร์
แต่ละเจ้าของเพิ่น
ปิกอัพทะเบียน 6060 ศรีเกตนะครับ
เบอร์โทรไว้นะครับ
มายับรถท่านนะครับ
<coughs> บ่เอาเนาะ เพิ่นจะขายอยู่ครับตัวละ3,000อยากกำลังพิจารณากันอยู่ตอนนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ละ กันหาชาลี ประมาณนี้นะพี่น้อง เหลือแต่แม่
สำหรับผู้ขายงัวกับ
ให้ 33
SN เด้อ
มือเศร้าห้อง 33
นำงัวส่งต่อแกพร้อมหนังสือซื้อขายรับเงินเลย
เวียนให้33,000แล้ว
ตอนนั้น
ขายบ่ท่าน
ลูกมันมีราคาตอนนั้น
ครับ มานี่เหลือ30,000
ก็ห้อง33แล้วก็สิขาย
ห้อง 33
ต่ออะไรคือเก่า
ต่อได้คือเก่านี่ครับ มือเศร้าเวียนให้33แล้วบ่ท่านสวัสดีครับผม
ครับ
เป็นยังไงมื้อนี้ขายแล้วบ่
โอ้ยซื้อ
ซื้อ
ครับ
โอ้ไปเรียบร้อยแล้ว เอาตัวนี้ 33,000แม่บักเผือกว่าหันเพิ่นว่า แม่บักรูปล่อบักเผือกหน่อยว่าหันนะครับผม เปิดไป 33,000ปัจจุบันนี่แม่ผสมหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
สมไปแล้วเด้3 อาทิตย์แล้วเด้สมเจ้าไม้
สมแล้ว3 อาทิตย์
ครับใส่
สมเจ้าไม้
แม่นต้นนั้นลูกเบิ่ม
ครับโตเผือกเป็นลูกเบิ่มพันล้าน
แม่นครับ
ในท้องนี่เป็นลูกไม้
ครับสมได้3 อาทิตย์
3 อาทิตย์ 33,000นะครับโดยรวมส่วนสูงประมาณ135นี่เนาะ30ถึง35นะครับเบื้องท้ายเบื้องดาก อันนี้เพื่อมีผู้มักสนใจด้วยพี่น้อง 33,000 บาท <coughs> โดยรวม เกือบเรียบกับตันยี่ห้อละแจ็คใส่ยี่ห้ออะไรกับเบิ้งเอา <laughs> เอาโทรมาเบอร์ไหนครับ
095
095
643
643
5922ครับ
5922
ครับ
อำเภอ
ยางชุมน้อย
ยางชุมน้อย โอเคมันครับผม เบิ่งกันจ่อๆเลยตัวนี้อ้วนๆหนาๆแจ็คลูกไผ่บุนี่ 32,000
ให้ดีๆดี
นี่ครับเบิ่งกัน เบิ่งถ่ายเบิ่งดากตัวบักใหญ่เติบครับสูง130บวก 33,000สายเถิก สายเถิกสายเหนือ สายพอพันก็ได้ 33,000เลยตัวนี้นี่ครับ ห้องนู้นหน่อยนะ กำลังต่อกัน อ้าวตัวนี้33อยาก ถ้าผมก็ลุ่มค่อยหน่อยอยู่บ่เศร้า เบอร์โทรไปน้อง เบอร์โทรมีบ่ บ่มีเบอร์โทร อ้าว 33,000ไม่มีเบอร์โทร ซื้อแล้วครับนี่ ซื้อแล้วบ่แค่บาทแม่ ซื้อแล้วบ่
20,000ต่อแล้วอยู่นี่อ้ายต่อใส่เงินมันบ่สิไปไปว่าให้ก็มันเห็นเว้าก็เราอยากเว้าเราบ่พอเราโดนหน้าบ่ได้
20,000
ก็ต่อยาย
กำลังต่อกันอยู่ 19,000 กว่าบาท
ต่อยายอยู่
เชิญนายอีกนะครับโชว์จักหน่อยนะครับแม่สาว เพิ่นกำลังพากันมาต่ออยู่ครับค้นหาควายไปเลี้ยงหลายครับนัดนี้ก็ได้ 19,000 กว่าๆนี่แหละกำลังต่อกันหลักร้อย ต่อกันหลักร้อย
โอ้ยตายตาย
บรรยากาศการต่อรองซื้อขาย เพิ่นตั้งไว้ 20,000ละเหลือ 19,000 หมื่นกว่าๆหมื่นปลายๆนี่ครับราคาก็สิบ่หนีกันดอกต่างกันอยู่หลักร้อย ร้อย 200ราคาขายก็สิ 19,000 200-300นะพี่น้อง จบการซื้อขายเรียบร้อย ซื้อเรียบร้อยบ่ครับบัดนี้
บ่มีเวียกแล้วก็มาเล่นน้ำพอน่ะ
เลี้ยงหลายบ่พออยู่บ้าน
หลายอยู่
10 กว่า
โอ้เอาไปเสริมทัพไปอีกตัวนี้
แม่น
มันพอซื้อเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นเอาไปซ้อมไว้
ครับผมโอ้นี่ครับ เลี้ยง10 กว่าโต
อ่า
19,000
แม่น
แม่นจ้ะ
โอ้พอซื้อแห้งครับ
อย่าไปเลี้ยงตืมกันนะอ้าย
ครับโอ้งามงาม
บ่ ได้หยังหรอกแต่ว่าอยากเลี้ยงเฮาเคยเลี้ยง
เลี้ยงไว้ทาราคาน่ะ
ครับ
แม่นเฮาก็เคยเลี้ยงเคยหยังเฮาก็
ครับผม
อาชีพเฮาก็เลี้ยงจังซี่นะ
ราคามันพอซื้อเนาะช่วงนี้เนาะ
ค่ะ
ยังถือว่าพอซื้อยังถือว่า
คือโอ้ยถ้ากัน
ใครซื้อก้อนได้เปรียบช่วงนี้
คันตะกอนนี่บ่ได้เลย
<laughs> ครับ
เมื่อยอยู่จ้ะค่ะบืนเพราะว่าเฮาจักสิไปเฮ็ดหยังอาชีพเฮามันก็บ่มีเนาะเฮาก็เลี้ยง
ครับผมปลูกหญ้านำบ่ครับ
กล้วยแต่พ่อแต่แม่ ปลูกอยู่จ้ะ
อ๋อปลูกขายนำอยู่บ่
บ่ได้ขายจะปลูกแต่เลี้ยง
อ๋อ
เฉพาะให้ตาสัตว์นี่ล่ะ
ประมาณ 3-4 ไร่นะ
ปานนี้ก็บ่พอกินอยู่ว่าดิ
แม่น
บ่ค่ะกล้วยมันกินหลายไงอ้าย
กล้วยกินหลาย
จ้ะ เลยว่าอยากเอาไปเลี้ยงมันอันนี้นะ
กล้วยกินหลายก็งัว ครับผมงามดีครับแม่สาว
แม่น
เขาทายครับคุ้มค่าอยู่
เงินเฮาก็หายากเนาะจ้ะเนาะ
ครับผมบ่คือเก่าเนาะ
จ้ะมันก็เลย
เศรษฐกิจประเทศเฮาก็บ่ดี
มันก็แย่อีหลีอะนะ
โดยรวมก็บ่ดีปานใดเอ้า
บ่ดีแล้ว คนก็ให้ซอยตัวเองเนาะ
ครับ
อยู่เฮือนมานี่ก็ตายได้ตัวหนึ่ง
อ้าวเป็นหยังล่ะครับ
เด็กน้อย กล้วยน้อยออกมาได้เดือนกว่านะจ๊ะ
บ่แข็งแรงบ่
บ่
มันเป็นหยังช่วงนี้รู้สึกว่ามันตายดูนะจ๊ะผู้นั้นก็ว่าตาย
มันหนาวมันร้อนมันหนาวไปจังแล้ว
แม่นบอกคะอากาศเปลี่ยนมั้ง
เปลี่ยนฟังบ่พ่อ เปลี่ยนฟังกัน
ฟัง
แบบนี้ยักบาทพ่อ
17,500
17,500ไปหารุ่นนี้ไปเกลือต่ออยู่ <laughs> เกินงัวอันขั้วโค้งอยู่บ่นี่บ่โค้งวันไหนบ่
โค้งเลยเนาะ
โค้งอยู่เอาไปขุนเอาเนาะ
เลี้ยงอ้วน 20,000 กว่า
มันอ้วน มันอ้วนแล้วก็20,000 กว่าบาทถึงสามหมดละสองกว่า เป็นควายโค้ง ควายโค้งของพ่ออันสิงหา ส่วนสูงประมาณ135อยู่ ตัวที่หนึ่งตัวน้อยแม่นบ่พ่ออ้วนๆบ่แม่น นี่ตัวเดียว
ลูกก็แดงนะผู้เบา
ลูกไปแล้วลูกไปเวียดแล้วไปนำผู้บ่าวแล้ว เหลือแต่แม่17,500
6,500นี่ของ
ห้องไม่อีกก็ได้
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้เบิดมือ
น้อยๆน้อยๆ
น้อยๆเบิดตัวไปก่อนพ่อ
063
063
887
887
4039
4039
พอยังสิงหาบรรจิตว่า
สิงหาบ้านตาติด รุ่นนี้
ขายก่อน
โทรว่าท่านขายก่อน
โอ้ยหลายสายเลยก็หน่อยเหมือนเนี่ย
ครับคนมากแห้งบ่พ่อ
เออ
คนโทรมาจนหูรับตาใหม่ว่าหลายสายเติบ
ขายแล้วขายแล้วต้นเดียว
ครับขายแล้วเขาก็
ก็ขายอีดีเนาะ
แม่นขายแล้วเขาก็ขายถ้าเอาตัวใหม่เอาตัว
เอาตัวใหม่ตัว
ไปอะไรไม่ห่างไม่ใหม่ก็โทรมา
เขาจะให้ไม่ไหวโทรมา
รุ่นนี้ ตัวนี้ยังของเพิ่นบ่
พอจะสิงค่อยจ้อย
อันนี้ของพ่อใหญ่สิงห์ควายจอย <laughs> นี่ไผอยากได้ควายงาม เป็นแต่เลี้ยงอีกตัวหนึ่งของพ่ออีกคนหนึ่ง อ้วนๆพี่ๆ
เราขายกล้วยจ้อยนี่เรา
16,500ตัวนี้ บ่จอยได้ตัวนี้ พี่ดีตัวนี้ ดักเต็มอัญญะเลย ตัวนี้ 16,500อ้วนดีหันหน้ามาอีละ อีละเอาหัวไปใส่กดไม่ให้ยัง <laughs> อ้วนพี่ดีขนาดครับตัวนี้ก็ได้ สายเลี้ยงว่าผิดหวังครับตัวนี้อ้วนดี อ้วนพี่หนังหนาดี โอ้เล็บก็งามตัวนี้ 16,500เหลือตัวเดียวบ่พ่อรุ่นนี้
เหลือตัวเดียวครับผม
เอางามๆแบบนี้เหลือตัวเดียวส่วนสูงก็สิประมาณ115ถึง120นี่แหละแต่อ้วนดี อ้วนดีแฮง งามงามงาม เบอร์โทรไปก่อนพ่อ
084
ครับผม
496 5250
อำเภอ
โนนคูน
โนนคูนนะครับผม 16,500สวยๆแกทั้งสปปมาหา ต่อควายกันอยู่ตอนนี้ครับเบิ่งบรรยากาศ
บ่ได้อายเพื่อนมันก็อายว่าอายใหญ่ว่า
ต้องพ่อใหญ่นะ
อายจะขอกัน มันบ่ได้2,000แล้วอ่ะมันหลบเลย อย่าฉีดเด้ออายเด้อ เออ เบิ่งโลด
ห้องแย่บาทนะพ่อ ยุ่งเข้ามาเบิ้งจูงเข้ามาเบิ้ง
จูงไว้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
<laughs> ห้องแย่บาทนะพ่อ
จูงหลายเทื่อหัวหน้าแล้วมาจูงหลายเทื่อแท้
อ๋อจูงไล่เทื่อแล้วบ่เดี๋ยวนี้
จูง88เทื่อน่ะ
ห่วยใกล้แล้วตัวสัน
ห่วย
เทื่อที่
89ได้เนาะ
89ได้เด้อ
นั่น
จูงไปแล้ว88เทื่อ
แม่น
เทื่อนี้เทื่อที่ 89
ผู้เดียวนี่แหละ
ไปขายจุกใส่เมเวียนนี่เหรอ ที่ยังว่าอยู่อ่ะ2,000
<laughs>
แม่น2,000
หมื่นนี่บ่พ่อ
แม่น
ปาดสายขุนสายอันนี้เพิ่น 12,000
เดียวละ
นี่ครับส่วนสูงประมาณ120อย่าปากแห้งหมอนั่น <laughs> เงียบเลยอ้าวแห้งห้องหมออยู่ต่อ 12,000เพิ่นห้องไว้ สิเลือกสิเอาเงินเลยล่ะ 12,000
ตัวหนาจังขออายตัวหนาจังขอมันหลุดเลยได้นี่
โอเค กำลังต่อกันอยู่
ตัวหนาจังขอไป
โอ้ยเดี๋ยวเบาครับเก่าอยู่
ขอสักกันขอกันหน่อยไอ้แค่ไหนจังขอกัน มันหลุดอีหลีทำไอ้ไงเรา
เท่าไรไปเช้าใส่ไปกระเทินในเมืองไป
ฮะ
ใจจะรุดเลยเท่าไรกระเทินในเมืองไป
มันใหญ่โทษหาบ่ายคนนี้มันช่วย
โทษถามยังไงมา
บ่โทษแล้วก่อนโทษก่อนมันช่วยคน
แบ่งครึ่งเราไปกันที่ขายไป
มันเป็นช่วยคนเล่นมาถามอะไรได้ไม่จบ
พอจกกระจกปัจจุบัน <laughs> เล็กตัวละอันนั่นนี่
ได้20 ปลาย
20 กว่าแล้ว ควายหลายอยู่แต่ว่ามันเลือกยากบ่นัดนี่หรือยังไง
แม่
เลือกยาก
เลือกยาก
ผู้นี้ก็เอาควายมาควักใส่อีกแล้ว ได้20 กว่าค่าสูงขึ้นมันว่า ขึ้นตัวละ 1,000 2,000อยู่พี่น้องโดยรวมควายจอยก็ได้ ตะกี้ก็ตัวละ10,000หรือไต่หมื่นน่ะสิมานี่ก็มันเป็น12,000นี่ครับ อ้าวมาตัวนี้พ่นก้อนเลยบาทนี่ซื้อก้อนเลย โอ้ คล่องแคล่วว่องไวแห้งครับทางนี้หันมาซื้อแล้ว ห่วยคือขายง่ายครับ <laughs> ในรอบนี้ ตัวนี้ยักบาทครับ
15,000
อ๋อ 15,500 ตัวนี้มันกับพี่กันมาอีกจักหน่อย 15,500 อ้วนๆพี่ๆ เป็นยังไงพ่อเอาควายมาบอกมันนี่
มื้อนี้ได้ควายมาได้ควายผู้ใหญ่
นี่ ไม่จังไดแต่ตัวนี้คือนอน
นี่แม่ลูกของเพิ่น
อ๋อของไผบ่ฮู้ ลูกแม่ลูกนี่บ่ครับ คือคนละงองนี่ลูก
ไปขายวัวให้
ออกเขาก็ได้อาทิตย์กว่า
ทะเบียนรถ
อันนี้ลูกมันอันนี้แม่มันบ่ครับ
356ทะเบียนรถด้วยครับ
หมื่นกว่าบาท
รถครับ
แต่ว่าบ่มีไผเบิ่งเลยตอนนี้
356ทะเบียน101ครับ
ลูกแม่อีหละนอนหลับแห่งเด็กหน่อย
ขายว่าขายควายบีเกียรนะครับ
คนละงองอยู่ อันนั้นแม่อันนี้ลูก
เจ็ดนะครับได้อยู่ข้อขาดมาลาพันดาข้อครับ
อันนั้นแม่อันนี้ลูก
เจ็ดสีฟ้า
11,500แล้ววะ มุ้ยไผเบิ่งเลย
062 062อุบลราชธานีครับ
น้ำใจกันแล้ว
โชเฟอร์ที่ครับทะเบียน5062อุบลราชธานีครับไป
11,400ตอนนี้ลดมาแล้วมันจอยเห็นไหม 11,900
อุบลราชธานีครับ 5062ครับ
ไปทางใต้ครับ
ขายเรียบร้อย
ไปเลย
เจ้าบ่าครับ
55,000
อ้าว ของเขาก็บอกมาขายหรอพ่อตะล่องกระแรง <laughs> 55,000พระเจ้าช่วย โอ้ พอไงเราใจห่อนแห้ง ขายทันทีแล้วป่ะ ท่วมหัวผู้นั้นเลยเห็นบ่แนมบ่เห็นเลย แนมบ่เห็นเสียนัดเลยครับทางบน ท่วมหัว โอ้พ่นสีเรียบร้อยครับ บ่เห็นหอดผู้อันพ่นสี โอ้เห็นแล้วว่าพ่นสี ขอแน่ค่ากระเป๋าแน่ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ย จักสิว่าจังไหนบัดนี้ เอ้าเพิ่นว่ามันบ่อันนี้เต็มบันไดเพิ่นว่า คักอยู่ดอก55คะแนน โอ้รุ่นใหญ่ไซส์จัมโบ้ครับผม ใหญ่ที่สุดในสนามมื้อนี้ วันนี้ครับ ยืนซื้อบักลายืนซื้อ อย่าใส่เกียร์ถอยหลัง ตัวนี้แบบใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ ใหญ่ที่สุดในสนามนัดนี้สูงก็สิร้อยเกือบ160พุ่นละท่านมาว่า160ใหญ่ยาวอาดลาดเลย สายถึก เปิดราคาไว้
82,000ครับ
82,000 บาทนี่ครับใหญ่ยาวอาดลาดเลย ตัวนี้ใหญ่ที่สุด
เปิดราคาเป็นกันเอง
ใหญ่ยาวโอ้ยางเกียงพร้อมอันนี้ อ้าว 82,000 บาทนิ่งไว้บักละ เถิกใหญ่ๆครับ หน้าตาใหญ่ บักพร้าวใหญ่แข้งขาใหญ่
เขาจอดไปแล้วเขาก็พักกระจกข้างเขาเนี่ยเด้อครับ
นี่ ใหญ่ยาวอาดลาดเลยพี่น้อง ไปหารุ่นใหญ่ๆอยู่หุ่นข้อ น้ำหนักนี่เป็นตันหุ่นละนี่ ถ้ามันพี่อีก <laughs> เอาเบอร์โทรไปก่อนครับ
061 ครับ
061
979
979
2146
2146
ครับผมห้อยซี่ครับ
ห้อยซี่รูปล้อนี่ละ
ครับผมห้อยซี่คนเดิมครับ
82
ครับ
ท่วมหัวเจนเทินเลยพี่น้อง ใหญ่แห้ง เบื้องดักใหญ่เนี่ยนี่ครับ ขายเรียบร้อยแค่บาทครับ
76,000
สองตัวบ่ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวที่สอง 76,500ได้สองตัวอ้วนๆนะครับต้องอ้วนๆนะพี่น้องส่วนสูงกับประมาณ140กว่าอยู่ สองตัวอ้วนๆ 76,500เวียดเวียดเวียด ถ้าอายุออกแล้วเวียดสนุกเลือกว่านี่ นี่ครับ อ้วนๆพี่ๆเนี่ยนี่โอ้ คักๆนี่ครับ40 41นะนี่ครับ มันอยู่ย้อนแสงยังไง
เวียดยังว่าบ่ได้เมื่อยได้มาเอาอยู่วันนี้ไปหารอน้ำบ้านเมื่อยแต่เลย
<laughs> เราตากแดดฮ้อนสิตาย สองตัว76,500
ลูก 12,400ครับขายแล้ว
12,400
ครับ
ลูกแม่อีหลาลูกละลูกตัวเถิก
นอนขึ้นไปนอน ฟังลำดึก
ฟังล่ำเด็กว่าได้นอน <laughs> แม่กับลูก 12,400
400ขายเรียบร้อย
ขายแล้วนะครับแม่มัน ไปหารุ่นนี้อยู่เด้อพี่น้องเพิ่นขายไปแล้วแน่ลูกแล้วลูกแล้ว โอ้ตัวเถิกครับลูกมัน แม่ลูก 12,400โอ้นี่ครับ ขายเรียบร้อยนี่ครับ เบิ่งเอาราคาก็สิตามสภาพอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ
ตามสภาพครับตามเนื้อผ้า
ตามเนื้อผ้าตัวอ้วนก็สิดีแน่
ครับผม
ตามตัวหน่อยตัวจอยเด้อพี่น้องพิจารณาเอาเนาะ คอยเลือกคอยพิจารณาเบิ่งเอา
ตามเนื้อผ้าแล้วครับ
ครับผมมามันๆครับ โอเค